บัดนี้จะได้กล่าว ประวัติเรื่องราวองค์พระเวสสันดร ในสมัยแต่ครั้งก่อน องค์พระเวสสันดรอยู่เมืองกับนางมัทสี กับลูกน้อยกันหาชาลี อยู่กันอย่างสุขี ท่านมีแต่ให้ทาน อยู่ต่อมาไม่ช้าไม่นาน องค์พระเวสได้พา ช้างคู่บ้านคู่เมือง ต่อมาฝนฟ้าไม่ตก พวกชาวบ้านจึงยกเอาเรื่องขึ้นกราบทูล พระบิดาก็เลยว้าวุ่น ในพระทัยเคืองขุ่น เลยเนรเทศพระเวสจากเมืองสีพี